ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ให้มา
รอมาเป็นชาติแล้วเว้ยเมื่อไหร่จะได้ทำสักทีวะเนี่ย รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะรีบ
รอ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 
ไม่ได้คุณคะเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบตามให้นะคะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้ามีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ดิฉันเป็นผู้จัดการร้านค่ะ
ฉันต้องการพบเจ้าของร้าน ใช่ออกมาเลยจะเอาเงินคืนนะคะ
คุณเรยายังไม่เข้าค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเรยาเข้ามาเนี่ยจะเรียนให้ทราบนะคะ มีอะไรก็บอกกับดิฉันก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้วเออก็นางเรยาเจ้าของคลินิกนะสิมาหลอกขายแพ็กเกจราคาถูกหมดอายุเร็วให้บริการไม่ทัน สิ่งที่ฉันเสียไปก็เสียเปล่า วันนี้ฉันจะเอาเงินคืน
ใช่ใช่
เข้าใจไหม ใช่
มีอย่างที่ไหน ตั้งระยะเวลาการใช้แพ็กเกจสองเดือน แต่ให้พวกเรามารอคิวใช้สามเดือนหมดเม็ดนี่หว่า
คุณฟ้าครับ ผมว่าท่าทางไม่ค่อยดีแล้วนะครับ คุณฟ้าลองดูสัญญาลูกค้าพวกนี้ดูสิครับ
ฉันดูไม่รู้เรื่องหรอก รอให้คุณปรเมศกลับมาก่อนเถอะ
อย่าไปรอเขาเลยครับ คุณปรเมศเขาไม่กลับมาแก้ปัญหาให้คุณแน่นอน เพราะเขาตั้งใจจะให้เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
หมายความว่าอะไรอ่ะ
คุณฟ้าดูนี่ครับ เอกสารพวกนี้ ไม่มีชื่อคุณปรเมศอยู่ในคลินิกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในฐานะผู้บริหาร หุ้นส่วนหรือแม้แต่พนักงานก็ตามอ่ะ ไม่เหมือนกับว่า เขาพยายามกันตัวเองออกไป แล้วโยนความรับผิดชอบทั้งหมดให้คุณฟ้าครับ
แล้วเขาจะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ผมว่า เขากำลังโกงคุณฟ้าอยู่ครับ
โกงเหรอ
คุณมาที่นี่ทำไมครับ
ปรเมศมันอยู่ไหน
นายผมไม่อยู่ ไปเมืองนอก คุณกลับไปเถอะ
ฉันรู้นะว่ามันอยู่ข้างในอ่ะ
ไม่
ไม่อยู่เหรอ อืม บื้อ ปรเมศ อีปรเมศแกอยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อีปรเมศอีขี้โกงออกมาเดี๋ยวนี้นะแน่จริงก็ออกมาสิ
ใครมาโวยวายเสียงดังวะให้สุทน อ้าวคุณฟ้า มาทำไมล่ะครับ
ไหนแกบอกว่าอยู่เมืองนอกไง แล้วไอ้ที่ยืนอยู่เนี่ยมันวิญญาณหรือไง
คุณฟ้าใจเย็นๆก่อนดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรเนี่ยเราค่อยๆพูดค่อยๆจากันดีกว่าไหมครับ
ไม่ต้องมาทำเป็นเสียงอ่อนเสียงหวานกับฉันเลยนะ ฉันรู้นะว่าแกโกงฉัน
ผมนี่นะโกงคุณ โกงยังไงล่ะครับ ไหนคุณลองช่วยสาธยายมาสิ อึ้ง ตอบไม่ได้ใช่ไหม <laughs> โถ่เอ้ย ก็แง่ล่ะ เพราะคุณไม่เคยเข้าไปที่นั่นเลยด้วยซ้ำ แล้วคุณจะมารู้ได้ยังไงว่าผมทำอะไรไว้บ้าง
แกเป็นคนบอกฉันเองนี่ว่าฉันไม่ต้องเข้าไปอ่ะ
แล้วคุณก็เชื่อผมอย่างนั้นเหรอ โถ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  แม่คุณ ทำธุรกิจนะไม่ได้เล่นขายของ หัดฉลาดซะบ้าง นี่ ถ้าคุณจะแค่นอนรอให้คนเนี่ยนะ ผมว่าคุณไปทำอาชีพอื่นดีกว่าไหมฮะไปไม่ดีกว่าเหรอ ฮะจะมาเอาเปรียบแรงผู้ชายให้ผู้ชายทำอย่างเดียวได้ยังไง
แก
ทำได้เท่านี้สินะฮะผู้หญิงที่หน้าตาดีแต่ไม่มีสมองอย่างมึง ไม่ก็ใช้กำลัง เอาสิ ถ้ามึงตบกูอีกกูตบมึงกลับแน่ น้อย คิดว่าตัวเองเก่งมากเหรอฮะ คิดว่าผู้ชายทุกคนเนี่ย ก็ต้องมาสยบใต้ตีนอย่างนั้นเหรอ โอ้ยโง่ กูจะบอกมึงให้เอาบุญนะ กูไม่ได้อยากได้เศษเงินแม้แต่นิดเดียว แต่กูแค่อยากเห็นมึงล่มจม มึงจะได้เลิกพยอง แล้วก็เลิกอวดฉลาดแบบโง่ๆแบบนี้ไง ฮะ มึงเคยชอบพูดว่าอะไรนะ คุยกับฟ้ากรุณาคุยภาษาเงินนะคะ no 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 คนอย่างมึงเนี่ย ไม่ได้พูดจาภาษาเงินหรอก คนอย่างมึงน่ะมันพูดจาภาษา
แกอีกแล้ว แกโกงฉัน แกโกงฉัน
ห้ามอะไรของมึงฮะ กูว่ามึงเลิกเห่าได้แล้ว ถ้ามึงอยากจะเห่าต่อเนี่ยเชิญไปเห่าที่อื่นไป
มาถึงฉากนี้จนได้สินะ ฉากหมาจนตรอก ทำอะไรไม่ได้นอกจากไล่กัดไปทั่ว
พวกแกสองคนผัวเมียรวมหัวกันหลอกฉันใช่ไหม
ฉันไม่ได้ร่วมมือกับเขา มันเป็นแผนของฉันทั้งหมดต่างหาก ทีเนี้ย รู้แล้วสินะ ว่าอย่ามาลามปามกับคนอย่างฉัน มันจะเป็นยังไง
โถเอ้ย สุดท้ายที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อเอาผัวคืนใช่ไหม
เพราะอย่างนี้ไง เธอจึงแพ้ฉัน เธอคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะขาดผู้ชายไม่ได้เหมือนตัวเอง ก้าวข้ามผู้ชายให้ได้ก่อน แล้วค่อยมาคุยกันนะจ๊ะ สุทน ส่งแขก
เก่งมากจ้ะเมียจ๋า สะใจจริงๆ
อุ้ย
พี่ฟ้าคะพี่ฟ้าพี่ฟ้าเห็นข่าวนี้หรือยังคะ
โอ้ยข่าวเข่ออะไรฉันไม่มีอารมณ์ดูหรอก
แต่ว่าข่าว
บอกว่าไม่ดูก็ไม่ดูไง
คุณฟ้าคะแต่คุณฟ้าต้องดูหน่อยนะคะเพราะว่าข่าวเนี้ยมันเกี่ยวกับคุณฟ้าค่ะ
ผู้เสียหายกล่าวว่าตนเองเห็นว่าคลินิกแห่งนี้มีแพ็กเกจที่ราคาถูกจึงเข้ามาลองใช้บริการระยะแรกก็สวยสมใจแต่ไม่กี่วันหลังจากนั้นกลับมีอาการใบหน้าบวมมีพังผืดและยังมีอาการแสบร้อนบนใบหน้าเสียวและชาที่ปลายประสาทนอกจากผู้เสียหายรายนี้แล้วยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าพบผู้มีปัญหาเดียวกันและกำลังเข้าแจ้งความอีกนับสิบราย
<laughs> นี่แหละนะโบราณเขาว่าไว้ ไฟสูงเกินศักดิ์ ตกหลักเกือบตาย
ก็น่าสงสารยายแขกเหมือนกันนะคะม้างานนี้ถ้าจะโดนหนัก
จะสงสารมันทำไมหมวยใหญ่ คนอย่างมันเจอแบบนี้มันจะได้เข็ดหลาบสักที อาติเล็ก
ครับอามา
ทนายเขานัดมาหรือยัง เรื่องเจรจาเรื่องอาติน้อยเนี่ย
นัดวันเสาร์นี้ครับอามา แต่ ทางนั้นเขายังไม่ได้ confirm กลับมา
บอกทนายของเราไม่ต้องนัดแล้ว ตัวมันเองยังเอาตัวไม่รอดแล้วมันจะมีปัญญามาคิดถึงเรื่องลูกมันเหรอฮะ
ออกมาเลยไอ้คนเลวไอ้คนชั่วออกมา โอ้ยคุณฟ้า มากันเต็มหน้าบ้านเลยค่ะเอาไงดีคะ
พี่ฟ้าทำยังไงดีคะ
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อ่ะ
คุณเห็นข่าวเรยาคลินิกหรือยังคะ ลูกค้าเนี่ยรวมตัวกันเรียกร้องค่าเสียหายหลายสิบล้าน
โธ่ น่าสงสาร โดนฟ้องขนาดนี้เนี่ย น่าจะหมดตัวเลยแล้วเนี่ย
แล้ว คุณจะไม่เดือดร้อนใช่ไหมคะ เพราะว่าซิลิโคน แล้วก็โบท็อกซ์กับยาที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยคุณเป็นคนสั่งมา
ใช่ ผมเป็นคนสั่ง แต่ผมไม่ได้เป็นคนเซ็นใบสั่งซื้อ คนที่เป็นคนเซ็นใบสั่งซื้อ คือยายฟ้านู่น <laughs> ก็ช่วยไม่ได้นี่ ก่อนเซ็นเอกสารไม่รู้จักอ่านให้ละเอียดเอง
งั้นก็แสดงว่า เราปิดเกม
เรียกได้ว่าปิดสนิทซีลแน่น แม้แต่ฟองอากาศก็ยังเข้าไม่ได้เลยจ้ะ
ดีค่ะ อยากจะได้จัดการเรื่องอื่นต่อ
เออ ว่าแต่ คนที่ไอ้ทนมันแพ็คกระเป๋ามาให้ใคร
ของคุณไงคะ
ของผมเหรอ
ใช่ค่ะ ตอนคุณมาเนี่ย คุณก็มีแค่นี้ ตอนคุณไป คุณก็ควรเอาไปเท่าเดิม อยากจะฟ้องหย่าคุณ
ฟ้องหย่า นี่คุณหยาคุณอย่าอามผมเล่นสิ ไม่เอาแน่แต่เล่นแบบนี้ไป
คุณก็รู้นี่คะว่าหย่าไม่เคยพูดเล่น ผู้หญิงเราเนี่ย เมื่อมาถึงจุดหนึ่งที่รู้ว่าผู้ชายมันระยำตำบอน การอยู่กับตัวเองเนี่ย ก็คือสิ่งที่ดีที่สุด อย่าว่า อย่ามาถึงจุดนั้นแล้วล่ะค่ะ
แต่คุณเคยบอกผมเองไม่ใช่เหรอ ว่าไม่ว่าจะยังไงคุณก็ยังจะรักผมอะ
ความรักอะ มันหมดไปตั้งแต่วันที่คุณยอมให้นางนั่นมันหยามหน้าหยาละ อาทิตย์หน้าอยากจะให้ทนายเอาเอกสารให้คุณเซ็นและอย่าคิดว่าจะได้อะไรจากหยา เพราะหยามีหลักฐานว่าคุณนอกใจหยานับครั้งไม่ถ้วนเพราะฉะนั้น คุณเอามาแค่ไหน คุณก็เอากลับไปแค่นั้น
ผมไม่ยอมหรอกนะ เกมนี้ผมเป็นผู้เล่น ไม่ใช่หมากที่ถูกเล่นแบบนี้
ใช่ค่ะ คุณเป็นผู้เล่น แต่คุณลืมไปหรือเปล่า ว่าเหนือผู้เล่นน่ะ ยังมีผู้คุมกติกา ซึ่งคนนั้นเนี่ยก็คือฉัน
ผมไม่ยอมหรอกอย่า จะบอกให้นะถ้ามึงไม่มีกูเนี่ยมึงก็เป็นแค่บ้านนอกคอกนะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แม่ฮ่องสอนนู่น ไม่ยอมทำแบบนี้ไม่ได้นะ ไอ้ทน นี่มึงกล้าชกกูเหรอฮะ
เน่ มากกว่าต่อยก็กล้า ให้ยิงแกทิ้งตรงนี้ยังได้เลย
อะไรนะ ฟ้องค่าเสียหายห้าสิบล้านบาทเลยเหรอ
ขอพวกเราสองคนไปอยู่ด้วยนะคะ ฟ้าสู้ๆ
สวัสดีครับ ผมเอียงสิทธานะครับ รับชมละครเรยาเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube ช่อง แปด ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ